สวัสดีครับ STEK Thailand ใหม่แล้วนะครับ มีคำถามอีกนะครับว่าหลังจากติดตั้ง Paint Protection ไปแล้วเนี่ยนะครับ สามารถที่จะไปเคลือบหรือลงแว็กซ์หรือเซรามิกก็ได้ทับอีกได้ไหมครับ หรือควรทำไหมแหมอันนี้เป็นคำถามที่ หลายคนนั้นยังสงสัยอยู่แล้วยังไม่สามารถจะหาคำตอบได้ชัดเจนนะครับ ทำได้ครับแต่มีเงื่อนไขครับท่านจะเอาไปใช้เซรามิกเคลือบหรือลงแว็กซ์อะไรก็ตามมีกติกาอย่างนี้ครับว่าส่วนมากแล้วพวกสารเคมีที่เป็นแว็กซ์หรือตัวเซรามิกนั้นจะมีส่วนประกอบของสารเคมีอยู่ 2 ตัวก็คือตัวเนปทานะครับหรือตัวเคโรซีน นะครับเนปทากับเคโรซีนเนี่ยมักจะมีส่วนประกอบอยู่ในพวกเคมีต่างๆที่จะไปเคลือบถ้ามี 2 ตัวนี้นะครับแล้วมีเปอร์เซ็นต์ส่วนประกอบของ 2 ตัวนี้นะต่ำกว่า 5% ลงมาเนี่ยทำได้ครับแต่ถ้าเกิน 5% นั้นไม่อนุญาตนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ผิวของ PPF นั้นสึกหรอได้นะครับอีกอันหนึ่งที่เป็นแว็กซ์นะครับนี่เฉพาะแว็กซ์เลยครับที่ท่านจะชอบเคลือบในสมัยก่อนๆนะครับตอนนี้ก็ยังมีอยู่เป็นราคาที่ไม่แพงมากเนี่ยแว็กซ์ที่มี dye หรือมีสีผสมอยู่นั้นห้ามใช้ครับไปเคลือบบน PPF ไม่ได้แต่สิ่งที่ดีที่สุดเลยครับที่ STEK มีและออกแบบไว้ให้ท่านเรียบร้อยแล้วคือใช้ตัว Finish หลังจากที่คุณติดตั้ง PPF ไปแล้วของ STEK นะครับหรือของยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับแล้วท่านเคลือบด้วย Finish เหมือนนี้นะครับมันจะเพิ่มความฉ่ำเงาและทำให้มีคุณสมบัติในการปกป้องได้อย่างยาวนานมากขึ้นโดยไม่ทำลายผิวของ PPF ใดๆทั้งสิ้นนี่คือคำตอบของข้อนี้ครับ STEK Automotive ที่ 1 แห่งนวัตกรรมการปกป้องรถยนต์สวัสดีครับ